ทำอะไร เฮ้ย เฮ้ย
ทองขาว
ทองขาว ทองขาว ทองขาวสุดหล่อ ตามันสวยสวยพี่น้อง เฮ้ย เสียงอะไร มันหล่อเว้ย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยครับ สวัสดีครับ ทองขาว ผมชื่อทองขาว ผมชื่อทองขาวแล้ว ผมชื่อทองขาว เป็นตาหยอกมันอ่อนดีไหม มันชื่อทองขาวครับ ชื่อทองขาวครับ ทองขาวเอ้ย ทองขาวเอ้ย มานี่ นี่ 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 มานี่ มานี่ นี่ ทองขาวเอ้ย นี่ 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 นี่
อ๋อ นี่ขึ้นบ้านหลังใหม่ ขึ้นหอใหม่
ใครเหรอ ทองขาวเอ้ย ตีก้นมันเนี่ย ตีก้นมันเนี่ย เนี่ย ตีก้นมันเนี่ย สวัสดีครับก่อน สวัสดี สวัสดี FC ก่อน สวัสดี FC ก่อน สวัสดีครับ นะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน มันเป็นตาหยอกนะพี่น้อง สวัสดีครับ โด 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 หยอกทองขาวเหรอโดเอ้ย ทองขาวเป็นพระเอกแล้ว อู้ แข้วขาวอะ แข้วสวยมากเลยอะ ฟันสวยมากเลยอะ ขอมือเธอหน่อย ขอมือเธอหน่อย พี่อุ๋งอิ๋งตื่นยัง พี่อุ๋งอิ๋งยังไม่ตื่นเลย สวัสดีครับ คิดฮอดบักต้าวแคนพี่น้อง คิดถึงต้าวแคนเลยแบบนี้ เฮ้ย ชุ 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 เฮ้ย ตามันงามงามว่ะ ตาสีน้ำตาล ใครมา ใครมา ไปดูสิใครมา หึ หึ เออ จับมือ อู้ย ตีนปุ่มๆ มาซุ่มนี่ มา มือมา มือมา เอ้ย กินน้ำ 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 ไปหาไอโดแล้ว ไปหาพ่อโดแล้ว ไปหาพ่อโดแล้ว นี่นี่ นี่ บรรยากาศครับ รถบ่าวเอกก็ยังจอดอยู่หม่องเก่าครับ เฮ้ย ต้นน้ำแล้ว อาบน้ำแล้ว อาบน้ำ อาบน้ำเร็ว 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 เราจะดูปลานะครับ ดูปลานะครับ กิน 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 กินเข้าไป กัดต้นไม้เข้าไป กัดเข้าไป บ่าวเอก บ่าวเอก ไปนอนละติ บ่าวเอก บ่าวเอก มือมา ขอมือหน่อย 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 มา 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 ขอมือหน่อย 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 ตึง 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 ฮะ เหือ เหือ บรรยากาศนะครับผม ปลา ปลา ปลาตัวใหญ่นะตรงนั้นน่ะ โอ้ นั่งหยังอยู่พู้น ฮะ มาแล้ว มาดู โอ้ย พี่น้องเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไปหาบ่าวเอกไป พู้น บ่าวเอก พู้น เสียงอะไร <laughs> อืม อืม ฮะ ยังล่ะ ออกมาละ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ